สวัสดีค่ะ พิชัยตอบแล้วดิจิทัลวอลเล็ตเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เริ่มแจกเฟสสองปีนี้หรือไม่แย้มตัดสิ่งที่เป็นปัญหา แต่ต้องสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้านาทีวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล นายพิชัย ชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรมว.คลัง กล่าวถึงโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสอง จะสามารถดำเนินการจ่ายได้วันไหนว่าขอดำเนินการเฟสหนึ่งให้เสร็จก่อน เมื่อถามย้ำว่าเฟสสองจะสามารถดำเนินการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้หรือไม่ นายพิชัยตอบว่าไม่น่าจะทัน ถามต่อว่าหากเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเฟสที่สองนั้นจะสามารถดำเนินการได้ภายในเดือนใด นายพิชัยกล่าวว่าเราจะดูความต่อเนื่องอีก สองถึงสาม เรื่อง โดยจะดูพร้อมๆกันว่าอันไหนดีที่สุด ส่วนจะได้ไตรมาสไหนจะต้องขอดูหลังจากนี้ก่อน เมื่อถามว่าการจ่ายเงินเฟสที่สองจะเป็นการแบ่งจ่ายอีกหรือไม่ นายพิชัยกล่าวว่าต้องดูหลายปัจจัยในความพร้อมทุกๆอย่าง รวมถึงความพร้อมของช่องทางการจ่ายด้วย ถามต่อว่างบประมาณที่เหลือจะไปดำเนินในโครงการใดหากไม่นำมาใช้ในโครงการนี้ หรือมีโครงการอื่นรองรับแล้ว อย่างเช่นเรื่องการลงทุนต่างๆ นายพิชัยกล่าวว่าเรื่องนั้นเราถือว่ามีความสำคัญ ถ้าอะไรตัดปัญหาและสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศก็ต้องมาที่หนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าการสร้างความเข้มแข็งคือการลงทุนในระดับฐานรากใช่หรือไม่ นายพิชัยกล่าวว่าวิธีการจัดเงินก็คงต้องจัดอะไรที่สำคัญและให้ผลต่อเนื่องอย่างเร็วที่สุด เมื่อถามว่าเหตุใดถึงไม่สามารถจ่ายเงินในเฟสสองได้ภายในปีนี้ นายพิชัยไม่ตอบก่อนเดินขึ้นตึกบัญชาการทันที ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ